สวัสดีฮะ สวัสดีครับ อยู่กับช่องก.เก่งเกิดมาซ่อมนะครับผมหลังสงกรานต์วันแรกการทำงานอย่างเป็นทางการ <laughs> ยังไม่ใช่เป็นทางการเนี่ยเป็นทางปทุมนี่แหละธัญบุรีนะครับ กับ ISUZU นี่ครับ NPR หนึ่งห้าศูนย์ กระบะคอกเลสนะครับ ใช้ยานยนต์สเตนเลสกับงานทำเบรกนะครับ เบรก เบรกหลัง <laughs> เบรกติดนะครับนี่ถอดมาแล้วเบรกติดเบรกติดช่วงสงกรานต์เนี่ยวันหยุดนะครับผมถอดอยู่พักหนึ่งไม่ออก ผมก็เลยขยับเอาไปจอดไว้อีกที่หนึ่งนะครับ แล้วก็เนี่ยพอถึงเวลาทำงานแล้วก็เลยมาเอ่อทำการถอดนะครับ ซึ่งคันนี้มันจะถอดแบบเอ่ออะไรอ่ะเขาเรียกว่ามันคลายไม่ออกนะครับน็อตตั้งมันติดนะน็อตตัวปรับตั้งมันติด เวลาถอดนะครับ นี่สำหรับไอ้พวกนี้นะไอ้ร้อยห้าสิบเนี่ย อันนี้เป็น ISUZU นะครับ ก็ทำยังไงก็ได้นะครับ ให้มันออกมานะครับ ให้มันออกมานะครับ เราถ้ามันงัดไม่ออกถอดแม่งยกดุ้นเลยนะครับ ถอดมันยกดุ้นออกมาเลย <laughs> นะครับนี่ถอดน็อตหน้าแป้นเลยนะครับ หน้าแป้นยึดจานเบรกนะครับ หน้าแป้นยึดแผงยึดฝักเบรกนะฮะพอถอดออกมาปุ๊บ นี่ครับ มันจะออกมาทั้งอย่างนี้เลยนะ เนี่ย มันจะออกมาทั้งอย่างนี้เลย <laughs> นะครับ แล้วก็ถอดน็อต ถอดน็อตเบอร์สิบเจ็ดนะครับ อย่างละสี่ตัว แปดตัวนะครับ บนล่าง แต่สำคัญเลยก็คือว่าเราต้องเอาตัวนี้ออกให้ได้นะ เนี่ยครับ ไอ้น็อตล็อกฝักเบรกเนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีเอ่อตัวคลิปล็อกเนี่ยเสียบไว้นะครับ ตัวไอ้เนี่ยเสียบกันคายนะครับ เป็นมันเป็นเป็นเป็นน็อตปรับตั้งนะ เนี่ยเนี่ยเป็นน็อตปรับตั้งนะครับ เราก็ต้องเอาออก มันยกมาทั้งดุ้นเนี่ยหลุดพรวดลงมาเลยนะครับ แต่ทีนี้ไอ้น็อตตัวปรับตั้งเนี่ยเห็นไหมมันติดนะครับ ดูผมตอกจนเย็นเลยอะตอกยังไงก็ไม่คลายนะครับ เนี่ยยังเอาไม่ออกเลยนะ แต่อย่างเงี้ยมันก็ถือว่าสบายแล้วออกแน่นอน ถ้าอย่างเงี้ยมันโล่งนะ <laughs> ยิงดึงไม่ออกเลยครับเนี่ย มันหลวมก็จริงนะเนี่ยมันหลวมก็จริงแต่มันเอาไม่ออก แต่ตอนอยู่กับรถนี่ติดเลยนะครับ เนี่ยเพราะว่าผงเนี่ยเยอะมากเลย รถไม่ค่อยได้ขี่นะครับพอขี่มานี่เบรกไหม้มาเลยนะ เบรกไหม้มาเลยนะครับ ไม่รู้ดึงเงี้ยจะออกเปล่า เนี่ย ดึงยังไม่ออกเลย มันจะติดขอบเนี่ยนะ เห็นไหมนี่ เนี่ย เนี่ย ดึงยังไงก็ไม่ออกนะครับ ให้เราไปเจียมันก็เจียไม่ได้นะ เพราะรูตรงนี้มันนิดเดียวเอง นะครับ ถอดมันยกดุ้นมาเลย ก็มันไม่มี มันไม่มีเครื่องมือถอด เอ่อ อะไรอ่ะ ไม่มีบล็อกถอดล้อนะครับ ไม่มีบล็อกถอดล้อ ผมก็เลยซัดออกมาอย่างนี้เลยนะครับ รถถ้าเป็นรุ่นใหญ่กว่านี้ พวกสองร้อยสิบ เพลาก็จะใหญ่ขึ้นมาเนาะ เอ่อ ผมว่ามันก็คล้ายๆกันนะครับ นับแปลนตัวใน แต่น็อตอาจจะเยอะนะ นับแปลนตัวในอะ น็อตมันอาจจะเยอะ แต่อันนี้น็อตมันมีแค่ไม่กี่ตัวเองนะครับ เนี่ยน็อตมีเงี้ย เอ๊ะ ขานี่มันมีสี่ตัว ทำไมตอนถอดมันเยอะจังวะ ตอนถอดทำไมมันเยอะจัง ตอนไขข้างหลังมันมีตั้งหลายตัวนี่หว่า อ๋อ นี่ นี่อีกสองตัวนี่ อ๋อ รู้เรื่อง รู้เรื่อง หกตัวนะครับ สำหรับ เอ่อ ใครที่ ถอดไม่ออกนะครับ ถ้าเป็นรถ รุ่นนี้ประมาณนี้ไงฮะ มันก็ยอมต้องยอมเสียเวลารื้อนะครับ เพราะว่า เนี่ยตอกเย็นๆแล้วมันก็ไม่ไป เนี่ยคันนี้ก็คือ กระทะล้อเนี่ยมันสึกเยอะนะ เนี่ยสึกล้อเยอะเลยนะครับ ต่อให้เราเปลี่ยนผ้าเบรกมันใหม่ไปแล้วก็ตั้งออกมาเยอะๆ เบรกมันจะไม่ค่อยอยู่นะ ถ้ากระทะมันจะสึกหรอเยอะขนาดนี้นะครับ เนี่ยหลายมิลด้วยนะ กี่มิลนะไม่รู้เนี่ย น่าจะมีสามหรือสี่มิลเนี่ยนะครับ ลึกมากเลยนะ เนี่ยมันลึกมิดจนดึงเอาไม่ออก พอพระพอกระทะมันกว้างนะครับ เวลาเราตั้ง ตั้งเบรกมากๆนะครับ สังเกต มันจะกินฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อนนะครับ มันจะไม่นี่เนี่ยฝั่งกินตรงนี้ก่อน ช่วงนี้นะครับ นี่ ยุบหายไปเลยนะ นี่ยุบหายไปเลยนะครับ ตรงกลาง มันจะไม่กินแบบเต็มหน้านะ เวลามันถีบออกนะครับ เพราะว่ากระทะมันกว้าง แล้วก็ใช้ผ้าเบรก standard นะครับ คือย้ำมาใหม่เนี่ย รอยย้ำมาแล้ว ย้ำมาใหม่นะครับ แต่ใช้มานานแล้วแหละนะครับ แล้วทีเนี้ยมันจะติดขอบ ถ้าไม่เปลี่ยนกระทะอย่างน้อยก็ต้องเอาขอบนี้ออกนะ ต้องไปล้างขอบนี้ออกนะ เนี่ยมันจะมีปัญหาเวลาเรา ทำรถนะครับ ถ้า ปล่อยไว้ไม่ค่อยได้ตั้งนะ เนี่ยไม่ค่อยได้ถอดมาทำ ทำความสะอาดเกลียวน็อตปรับตั้งเนี่ยนะครับ นะฮะ มันจะมีปัญหาเลยนะครับ แบบเนี้ยมีปัญหามาก ข้างนู้นเนี่ยยังหมุนฟรีนะครับ อาจจะตั้งได้ อาจจะเอาออกได้นะครับ ผมขอเล่นข้างนี้ก่อนนะ ข้างนู้นมันไม่ติด เนี่ย รถเจ็ดแสนกว่าโลนะครับ เจ็ดแสนกว่าโลแต่คือรถอาจจะเมื่อก่อนอาจจะใช้เยอะนะ แต่ตอนนี้เขาไม่ค่อยได้ใช้คือจอดมาหลายปีนะครับแล้วก็เพิ่งเอาไปเปลี่ยนยางมา นี่แหละครับมิชลิน ของใหม่ๆเลยด้วยโหยของใหม่เลยนะครับ นี่เห็นไหมใหม่ๆเลยครับ เปลี่ยนมาแต่ ก็ถามที่ร้านนะว่าร้านก็บอกเขาไม่ได้รับทำช่วงล่างนะครับก็เปลี่ยนให้แต่ยางเฉยๆ ร้านเป็นร้านยางนะครับร้านยาง ใหม่หกเส้นเลย ของแพงนะครับเส้นหนึ่งก็หลายบาทอยู่หลายพันอยู่ แต่เดี๋ยว ต้องทำการหล่อลื่นตัวนี้ก่อน นะครับหล่อลื่นตัวนี้ให้มันคลายน็อตได้นะ เข้าเป็นออกออกเป็นเข้านะครับ ผมตีจนไม่รู้จะตีไงละ <laughs> ตอนแรกตีไปตีมามันก็คลายนะ ตีไปตีมามันคลายออกล้อหมุนได้นะ แต่พอเราเราเบรกปุ๊บติดเหมือนเดิมว่าในในเนี้ยลูกลูกยางเนี่ยสนิมมันกินนะ อาจจะสนิมกินด้วยนะครับแล้วก็เกลียวเนี่ยอาจจะเสีย ถ้าถ้าในเนี้ยสนิมขึ้นนะ ถ้าในนี้สนิมขึ้นมันก็ตีไม่ไปเหมือนกันนะครับต่อให้เกลียวตัวนี้ไม่ติดนะ ให้ถ้าเกลียวตัวนี้ไม่ติด ถ้าสนิมขึ้นข้างในนี่ก็ ตีไม่ค่อยอยากจะไปแล้ว เพราะลูกมันใหญ่นะ เนี่ยลูกใหญ่มากเลยเดี๋ยวเผลอเลือกมาไม่รู้จะได้เปลี่ยนลูกใหม่หรือเปล่านะครับ ลูกสูบเบรกอย่างใหญ่ สิบล้อก็ใหญ่กว่านี้อยู่แล้วนะครับ สิบล้อ บางทีสิบล้อยังรื้อง่ายกว่าด้วยซ้ำ <laughs> นะครับเพราะว่ารถรถใหญ่เนี่ยเขาทำบ่อยเพราะเขาทำบ่อยเวลาเรา ปรับตั้งหรือว่าถอดทำเบรกเนี่ยมันจะง่ายนะเพราะพวกนี้เขาเช็คกันประจำ แต่ถ้ารถไม่ค่อยได้ใช้นะครับเราปล่อยไว้อย่างเงี้ยนานๆเนี่ย เราเป็นขอบแบบเนี้ยโอ้โห ไม่ต้องคิดไม่ต้องหวังเลยนะครับว่าจะดึงออกมานี่นี่เอาอันใหม่ใส่เข้าไปนี่ก็ต้องไปปาดอันนี้ออกอยู่ดีนะ ปาดนี่คือยังไงล่ะมันก็ต้องถอดเนี่ยต้องถอด จานเบรกออก แล้วตอนถอดจานเบรกออกก็ต้องน็อตล้อครับ ต้องหาบล็อกมายิงน็อตล้อออก ถ้าไม่ยิง ก็ต้องแบกไป ร้านยางนะครับร้านที่เขาปะยางสิบล้อให้เขายิงออกให้ นะครับใส่รถกระบะไปเอาหลอกสาวแล้วก็ใส่รถกระบะไป ให้เขายิงออกให้แล้วก็ไปลงกลึงนะครับไปไปปาดอันนี้ออก ถ้าไม่งั้นน่ะเดี๋ยววันหน้าวันวันหน้ามันติดเนี่ยมันจะดึงล้อไม่ออกนะครับถ้าล้อมันหมุนได้เนี่ยยังไงมันก็ดึงออกนะแต่อันนี้มันหมุนได้ก็จริงนะแต่มันดึงไม่ออกมันติดขอบเนี่ย ติดขอบเนี่ยนะครับ ก็ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยรถใช้นานไม่นานก็รู้นะครับเนี่ยใช้ไม่ค่อยได้ใช้เนี่ย หนิมขึ้นแล้ว ผงขึ้นถ้ารถใช้ทุกวันไม่ขนาดนี้แล้ว ถ้ารถใช้ทุกวันนี่จะมีผงเบรกนะ เนี่ยอันนี้รถเขาไม่ได้ใช้เลยนะ สนิมขึ้นแล้วก็เอ่อน่าจะมีเบรกรั่วแล้วแหละนะครับ เนี่ยมันกัดสีร่อนหมดเลยน่าจะเบรกรั่วด้วย รั่วเก่านะเนี่ยพวกนี้เบรกรั่วเนี่ยกัดหมดเลยนะ ก็ เฮ้ย ถอนหายใจ <laughs> เมื่อวานก็ทำ Big M คันนี้เอ้ย Frontier นะครับ วาย ดี ยี่สิบห้า ครับเดี๋ยวก็ถ่ายดูแล้วกัน อ่าสตาร์ทติดง่ายแล้วนะครับเพราะว่าทำไดสตาร์ทสตาร์ท รอบเร็วแต่ช่วงสตาร์ทครั้งแรกนี่จะลากยาวหน่อยนะ ลากยาวประมาณห้าวินะครับ พอหลังจากนั้นสักพักใหญ่มันก็จะติดง่ายสตาร์ทตึ้งติดตึ้งติดนะครับ แต่ตอนสตาร์ทเครื่องประมาณ สองสาม ชั่วโมงมันจะลากยาวหน่อยนะ ผมว่ามันก็ น่าจะโอเคอยู่นะ เพราะผมก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้รุ่นเนี้ย เดิมๆเนี่ยมันสตาร์ท ติดง่ายแบบแป๊บเดียวตึ้งติดเลยหรือเปล่าเหมือนตอนแบบเครื่องมันเริ่มร้อนแล้วอ่ะมันจะติดง่ายนะครับ แต่เวลาเครื่องเย็นๆมันจะสตาร์ทลากยาวนะ ลากยาวแต่ติดนะ ของเดิมเขาข้ามคืนก็ไม่ติดนะครับ สองสามชั่วโมงก็ไม่ติดนะครับต้องสตาร์ทหลายรอบแต่นี้ด้วยว่าไดสตาร์ทมันเร็วรอบเร็วแล้วมันก็ ไม่มีปัญหาอะไร เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวเอาอันนี้ก่อน <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเอาไอ้นี่ออกมาก่อนครับลูกสูบเบรก อ่ะหลุดออกมาแล้วนะครับ ก็คือเรา เอาสปริงอย่างเนี้ยมันคาอยู่อย่างเงี้ยใช่ไหม มันคาอย่างเงี้ยนะครับเราต้องเอาลูกใดลูกหนึ่งนะครับออกให้ได้ ก็คือเอาสปริงเนี้ยออกก่อนตีสปริงออกครับ แล้วก็เอาออก แล้วก็งัด งัดโป๊ะหลุดนะครับร่วงมาเลย เป็นอย่างที่ว่านะครับ ติดตรายนะครับ เนี่ยเห็นไหมตัวนี้มันไม่ติดนะเห็นไหม แต่ตัวนี้ติดเลยนะครับเนี่ยลูกสูบติดนะครับ ติดตายก็คือสนิมนะครับสนิม ถ้ามันเอาออกได้ก็ขัดนะครับขัด ขัดแล้วเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนลูกยางใหม่ครับแต่ เดี๋ยวดูเจ้าของกันนะครับว่าเขาจะเปลี่ยนยกลูกไหมนะครับ ของอันนี้ของแท้นะของแท้นะครับ ไม่ออก <laughs> ไม่ออกนะครับ สนิมอมติดกินข้างในเลยนะครับ เมื่อกี้ไป เจอกระแทก แบบแรงๆนะ ไม่ออกเลยนะครับ เนี่ยกินเนี่ยถ้ามันออกฝั่งใดฝั่งนึงเนี่ยอีกฝั่งนึงจะไม่ยากนะครับ แต่เนี้ยมันกินทั้งสองฝั่งเลย อมติดเลยข้างในนะ นอกจากว่าต้องใช้แรงดันน้ำมันนะครับดันจากข้างในนะ ให้มันออกมาสักฝั่งหนึ่งนะครับมันก็ออกอยู่นะแต่อันเนี้ยมันไม่มีรอยขยับเลย มันไม่มีรอยขยับเลยนะครับ ลูกสูบเบรกมันติดนะครับ เหมือนรถไม่มีเบรกอะนะครับ แล้วก็แถมยังจะติด แล้วก็ตัวนี้ก็ เป็นลูกคลื่นนะครับ นี่ เยอะเลยนะครับ เนี่ยโอ้โห เยอะเลยนะ แต่รถใหญ่เนี่ยเขาไม่ค่อยได้สนใจนะ แต่จริงๆแล้วนะครับ แบบนี้นะฮะ มันจะเบรกไม่อยู่เลยนะครับ ถ้าเป็นรถที่เป็นใช้ระบบเบรกแบบนี้นะ มันไม่เหมือนพวก รถรุ่นใหญ่ๆนะครับ พวกนี้มันจะถีบแรงแต่พวกนี้ในระดับหนึ่งนะ เป็นลูกคลื่นอย่างเงี้ยนะครับ เวลาเราเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ไปก็จะเบรกไม่อยู่นะครับ เนี่ยเรามองงี้เหมือนเรียบนะ แต่จริงๆมันเป็นลูกคลื่นเลยนะครับ เพราะว่ามันคงสึกหรอแบบเข้าที่เข้าทางสัมผัสกันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตัวนี้จะ แผ่นตัวนี้ก็คือมันมันมันใช้ไม่ได้แล้วนะ มันไหม้แล้ว แตกราวแล้วเนี่ย เริ่มลุ่ยแล้วนะ คือตัวเนี้ยจริงๆต้องเอาไปเจียนะครับ เจียแล้วก็ใช้ผ้าเบรก oversize นะครับ ที่มันหนากว่า โดยที่ว่าเราไม่ต้องเปลี่ยนกระทะ ถ้าเป็นอู่รถ รถใหญ่นะที่เขาทำ ประจำนะครับ ที่เขาทำระบบเบรกรถใหญ่เลยนะ เอ่อ พวกนี้เขาจะ ถ้าทำชุดใหญ่เลยก็จะถอดกระทะไปปาดนะครับ แล้วก็ใช้ผ้าเบรกที่เป็น หนาพิเศษนะหนาพิเศษนะครับ เพื่อจะชดเชยเอ่อ ความหนาที่หายไปนะครับ เหมือนรถปิกอัพเหมือนกันนะครับ ก็มีนะผ้า oversize นะครับสำหรับ คนที่ไม่อยากจะเปลี่ยนจานเบรกนะครับ เขาก็จะมีผ้า ผ้าเบรกที่หนากว่า standard นะครับ นี่ คันนี้เขาใส่นี่มาไงใส่ลวดมา เอ้ยใส่ตะปูนะ ตะปู เอ่อเอาไว้ล็อกตัวนี้นี่เอาไว้ล็อก เวลาเราตั้ง แล้วแล้วยังไงรู้ไหมเขาตั้งมาแน่นมากเลยนะ คือเหมือนเขาล็อกงับตายตัวเลยอะ่ะ ปกติพวกนี้นะครับ ความสูงเนี่ย เวลาเวลาเวลาเราตั้งอ่ะถ้าเป็นทั่วไปเนาะ ไหนวะ เนี่ยตัวเนี้ย พอพอฝักเบรกมันเข้าไปนั่งแล้วนะ เอาอยู่ตรงไหนเนี่ย สมมุติว่ามันเข้าไปนั่งแล้วครับ แล้วก็ใช้น็อต ค้ำไว้กันผ้าเบรกมันดิ้นนะ แต่อย่างเนี้ยเขาจะตั้งให้มันหลวมๆแบบพอดีพอดีให้มันสไลด์ได้นะ เนี่ยเนี่ยรอยรอยน็อตมันนะครับ ผ้าเบรกมันจะสไลด์อย่างเงี้ยนะครับนิดหน่อยนิดหน่อยประคองไว้เป็นเป็นตัวประคองนะ นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเงี้ย นิดเดียวนะครับกันผ้าเบรกมันกระดอกกระดอกกระแดกกระดอกกระแดกอะไรเนี่ย เอ่อพอเนี่ยเขาไขไว้แบบ ไขแบบตึงเลยนะ <laughs> ตึงเลยตึงแน่นอ่ะมันไม่ได้ดิ้นได้นะปกติเขาพอน็อตเนี่ยไขไปแปะปุ๊บ ลองขยับดูนะครับถ้าได้แล้วก็ล็อกเลยนะ จะไม่ให้มันแน่นนะครับ แล้วก็ต้องหมั่นตรวจสอบ ถอดล้อนะครับ ถอดล้อออกมาล้างทำความสะอาดระบบเบรกนะครับ ไม่ใช่ว่าตั้งอย่างเดียวนะ ถ้ารถสิบล้อนี่เขามองก็คือมันจะมีช่องมองตรงนี้ไง เนี่ยมันจะมีช่องมองตรงนี้นะครับ เนี่ยมันจะมองมาแถวๆตรงนี้แหละนะครับ ว่าผ้าเบรกยังเหลือเท่าไหร่หนาอยู่ไหมรถปิกอัพบางยี่ห้อก็มีนะ อีซูก็มีนะ มีช่องให้มองนะครับ แต่ดีที่สุดเลยคือการถอด นะครับในวันนาเวลาเราถอดล้างอัดจระบีลูกปืนนะก็ ถอดเช็คเบรกเลยทีเดียวนะครับ อันนี้เขา ย้ำมาก็ไม่รู้จะดีไม่ดีนะ ดูอะ เมื่อก่อนคันน้องมะนาวนะครับ ตอนสมัย เสียบอยอยู่ก็นั่งทำกันอย่างเงี้ยครับถอดออกมา แล้วรถคันนั้นก็นี่จานเนี่ย มันเป็นลูกคลื่นหมดแล้วนะ แล้วแบบ มันหนักยิ่งกว่านี้อีกนะ แต่นั่นเป็นรถใหญ่นะครับ ดุมใหญ่ มันพอใช้ไปพักใหญ่นะครับ กว่าจะเข้าที่เข้าทาง ใช้แรกๆเนี่ยมันจะเบรกไม่อยู่นะ เพราะว่ามันกดไม่เต็มหน้านะครับ มันเป็นจานนี้มันเป็นลูกคลื่นเยอะ แล้วก็ไปเจอผ้าเบรกใหม่ๆนะครับ การสัมผัสมันก็จะไม่เรียบ นะ ไม่ได้จับหน้าเต็ม มันจะจับเฉพาะตรงส่วนที่มันนูนขึ้นมานะ นะครับ ถ้าเป็นรถ ถ้าเป็นรถที่เขาวิ่งกันบ่อยๆนะครับ วิ่งล่องวิ่งอะไรเงี้ย เขาจะเช็คเบรกเป็นเรื่องสำคัญเลยนะ นะครับ เขาจะเช็คเบรก พวกนี้ปล่อยไว้ไม่ได้นะ แต่นี่เขาจะไปยืดช่วงมั้ง ทำเสร็จก็เขาจะไปยืดช่วงนะครับ ล่น เพลาถอยไปข้างหลังหน่อย เพราะว่า balance กระบะมันไม่ได้นะครับ กระบะไม่ได้ อันนี้มันจะเลยไปเกือบครึ่งลูกนะ มันแทบจะเป็น มันไม่สมส่วนนะครับ ก็จะเลยขยับ น่าจะขยับมา มาถึงตรงนี้แหละเนี่ย ปลายเนี่ยพอดีนะ ก็ประมาณสักหกสิบเซนละมั้ง ประมาณเนี้ยครับ ว่าจะไปแถวทางภาคนะครับ อู่อะไรนะ ว่าจะไปอะไรนะ มาโนดนะ อู่มาโนดนะครับ ที่ต่อรถ อ่า รถดำรถบรรทุกอะทางภาคนะครับ ก็ ขอบคุณมากเลยฮะสำหรับการรับชมนะครับ ข้างเดียว <laughs> ข้างเดียวเล่นฉันเมื่อยตุ้มเลย โอ้โห เมื่อยคอเลย เก่งคอ นอนไขอยู่เนี่ย นอนไขอยู่เงี้ย เมื่อยคอนะครับ ขอบคุณมากเลยนะฮะสำหรับการรับชมอีกหนึ่งครั้งนะครับผม สวัสดีครับ แมว